สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันแห่งความหวังวันแห่งความเสี่ยงก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ อยู่ที่ท่านจะบริหารความเสี่ยงเอาละครับท่านจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงปานกลางอยู่ที่ท่านนะครับถ้าแบบนี้ก็ เสี่ยงน้อยนะครับแบบนี้เสี่ยงน้อยหน่อยครับ แบบนี้ก็ อาจจะเสี่ยงน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าแบบนี้ เสี่ยงมากครับเสี่ยงมากเสี่ยงเยอะด้วยแบบนี้นะครับนั่นก็อยู่ที่ท่านเองแล้วท่านจะบริหารความเสี่ยงของตัวท่านอย่างไรนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าอย่าไปคาดหวังมันมากนะครับ โชคลาภ ที่จะได้มามันยากนะครับ ถ้าไม่ได้ออกแรงหรือว่าเหงื่อไม่ตก ก็คงจะได้ยากนะครับในเรื่องของความหวังเรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินของทองนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมครับวันแห่งความหวังวันแห่งการบริหารความเสี่ยงของท่านอยู่ที่ท่านจะตัดสินใจอย่าหวังอะไรมากมาย มันจะผิดหวังนะครับ สวัสดีครับ ขอบริหารความเสี่ยงหน่อย อุ้ยทำไมมันหลายแท้ล่ะ อันนี้อย่างละใบเนี่ยนะเอาใบนี้แล้วปะ นี่นะ
ได้ค่ะ
ขอเสี่ยงสักหนึ่งใบงวดนี้ครับ